สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับผม อยู่กับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ สวัสดียามเย็นๆ ครับนี่ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับนี่ เสี่ยเหลิมนี่ กลับอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับนี่ ใกล้เสร็จแล้วครับนี่ เหลืออีกไม่เยอะครับนี่ พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จครับ เคลียร์ริ่งครับ ดูสวยงามสะอาดตาครับ นี่เสี่ยเหลิมขุดทำร่องครับ ทำร่องให้น้ำไหลครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับผมนี่ มาดูฝั่งนี้ครับนี่ เสี่ยเหลิมเคลียร์ครับ เคลียร์ให้เสมอครับนี่ งานก็จะประมาณนี้ครับนี่ ยังไม่เสร็จครับนี่ ก็เอารถไถมาเกรดให้มันเสมอ เอาแมคโครเคลียร์ก่อนครับ รถไถปรับอีกทีนึงครับผม ก็เหลือไม่เยอะครับ พรุ่งนี้ก็เก็บงานก็น่าจะเสร็จครับนี่ วันนี้คงไม่เสร็จครับผม ก็จะ 4 โมง 5 โมงแล้วผม แดด 5 โมงเย็นครับบ้านเราครับ บ้านนอกเราครับผม อีกฝั่งหนึ่งนี่เคลียร์เสร็จแล้วนี่ สะอาดหูสะอาดตาครับผม อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันครับ เคลียร์ต้นไม้เล็กๆ เคลียร์อะไรออกก็น่าจะสะอาดหูสะอาดตาครับผม ตรงนี้ก็แดดจะแสบตานิดนึงครับนี่ ย้อนแสงนิดนึงครับผม พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้วครับนี่ แดด 5 โมงครับผม ตรงนี้น่าจะจอดรถไว้ตรงนี้ครับนี่ เมื่อกี้มาไม่ทันเสี่ยเหลิมขุดปลาไหลครับนี่ โอ้โห ทำงานทุกวันครับนี่ เสี่ยเหลิม ดูครับ ฝั่งโน้นนี่สะอาดเลยครับนี่ เรียบสะอาดเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ปรับปรุงไปแล้วก็ดูสวยงามครับนี่ข้างทาง โอ้ ย้อนแสงนิดนึงครับผม ต้องขออภัยด้วยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ งานก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เฉยๆ ครับ ไม่ได้ทำอะไร ทำให้สะอาดหูสะอาดตาครับ ไถปรับออกนิดหน่อยก็ได้แล้ว ก็จะประมาณนี้ครับ นี่เป็นทางน้ำไหลครับ ดินเลยไหลมาตามครับ ทำให้มันตื้นเขิน ดูเขาทำอะไรครับเนี่ย โอ้ จะกดให้มันแน่นครับ เอาไว้มันรกครับ ระวังสายไฟข้างบนด้วยครับผม นี่อันตรายครับ ก็เรื่องก็จะประมาณนี้ครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จครับผม เสร็จแน่นอนครับพรุ่งนี้ เราทำงานไหมครับนี่ เดี๋ยวพาไปดูเสกบ้างครับนี่ทำอะไรครับนี่ คืนนี้ก็นอนนี่ครับผมเมื่อคืนก็นอนนี่ครับ คืนนี้ฝนตกครับนี่ว่าจะไปนอนกลางทุ่งหน่อยก็ไม่ได้ จอดนอนนี่เลยครับ เสกก็หยุดแล้วครับนี่ปวดแข้งปวดขานี่ ก็จอดนอนแล้วครับนี่ มีที่พักพร้อมครับนี่ บรรยากาศครับ ยังอยู่หน้าเทศบาลครับผม งานของเทศบาลครับ อีกน่าจะเข้าห้องน้ำครับผมนี่ น่าจะปวดขาครับนี่ ทำมา 3-4 วันติดเลยครับนี่ขับรถไถนี่ เหยียบขานี่ขาแข็งหมดครับ พักผ่อนก่อนครับ นี่ครับ พื้นที่ที่เราเคลียร์แล้วครับนี่ ดูสวยงามสะอาดหูสะอาดตาครับผม เสียเริ่มน่าจะย้ายรถมาไว้ฝั่งนี้ครับหรือว่ายังไงครับนี่ เสียเริ่มยังไม่หยุดครับ ทำไปเรื่อยๆครับ กลับไปแล้วนี่ดูสวยงามเลยครับนี่ สะอาดหูสะอาดตาครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ สวัสดีครับ